ช่วง พาดูกูรูธุรกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่อยู่อาศัยถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ตลาดธุรกิจก่อสร้างและเคมีภัณฑ์เป็นตลาดที่กำลังเติบโต และก็น่าจับตามองอย่างมากค่ะ วันนี้ช่วงพาดูกูรูธุรกิจพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชม แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของธุรกิจวัสดุก่อสร้างและเคมีภัณฑ์ที่มีรางวัลรับรองคุณภาพมากมายค่ะ
ค่ะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คือคุณมนัสนันท์ พจน์จิรานุกูล กรรมการผู้จัดการบริษัท โปร แอค มาร์เก็ตติ้ง กรุ๊ป จำกัด และบริษัท พรู๊ฟโค๊ท เคมีคอลจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ต้องขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามประวัติความเป็นมาของบริษัทก่อนค่ะว่าคุณมนัสนันท์มีจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างและผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ยังไงคะ
ค่ะ คือเริ่มต้นเนี่ยคือเราเป็นพนักงานประจำก่อนนะคะแต่ว่าไม่ได้ขายพวกเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง
ค่ะ
ขายพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ แต่ก็เป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มโครงการเหมือนเหมือนกับที่เราทำณปัจจุบันนะคะ
อืม
ค่ะ
จนเกิดความเชี่ยวชาญแล้วก็ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะคะ
อืม
หลังจากนั้นมนัสนันก็เลยออกมาเปิดบริษัทของตัวเองนะคะโดยที่เริ่มต้นแรกเนี่ยเริ่มต้นจากการซื้อมาขายไปก่อน
ตัวเองค่ะ
ก็คือซื้อสินค้าที่เป็น
อืม
local product อยู่ที่ในประเทศไทยก่อนนะคะ แล้วก็นำมาสร้างแบรนด์ตัวเอง คือโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทข้ามชาติเท่านั้นที่ทำแบรนด์ของตัวเอง
อืม
แต่ว่ามนัสนันทำแบรนด์ โปรแอค ตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือ
อืม
อืม
กัดฟันที่จะอดทนที่จะทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นได้สักประมาณหลังจากที่เราเริ่มมีแบรนด์ของเราติดสเปคโครงการใหญ่ๆ อย่างเช่นงานสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเราได้ส่วนของงานการบินไทยทั้งหมด
อืม
ค่ะ
นะคะ
อืมได้เป็นบริ
แล้วก็สนามบินอู่ตะเภา
ลูกค้าใหญ่มากนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ อือฮึ
ก็เราก็ขายให้กับโครงการนี้ให้กับชิโนไทยนะคะหลัง
ค่ะ
อืม
จากนั้นเนี่ยบริษัทที่บริษัททิชชินที่อยู่สิงคโปร์นะคะซึ่งเป็นดั้งเดิมมาจากอังกฤษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาติดต่อเรา ซึ่งเป็นบริษัทที่เราเคยทำงานอยู่ด้วยบริษัทเก่านะคะเข้ามา
ค่ะ
อืม
ติดต่อขอให้เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคเศรษฐกิจกำลังซบเซาตอนแรกเลยช่วงที่เราเปิดบริษัท
อืม
อันนั้นช่วงประมาณพศอะไรคะที่เปิดบริษัท
ซึ่งปกติ เอ่อประมาณ สี่ห้าค่ะ
ประมาณปีสี่ห้าตอนนั้น
อ๋อสี่สิบห้า
ใช่
เศรษฐกิจไม่ดีมากๆเลย
คือเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยช่วงที่หล่นลงลงเหวจัดๆเนี่ยจะอยู่ที่ปีประมาณ
ค่ะ
สี่สอง สี่สาม
ค่ะใช่
ค่ะ
ปกติเอ๊ะทำไมถึงเรามาเปิดบริษัทช่วงนั้นแต่ว่า
ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ
มันมีช่วงที่เหมือนกับว่าหยุดช่วง V shape ขาขึ้นแล้ว เราคิดว่าอย่างนั้นนะคะซึ่งเป็นเรามองว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เป็นโอกาสของเรานะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามาเริ่มต้นตอนที่ดีแล้วเนี่ยใครๆก็ก็ชิงทำไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
ที่น่าสนใจคือบริษัทเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างปกติเขาจะไม่สร้างแบรนด์กัน
ใช่ค่ะ
ปกติจะจะเป็นชื่อจากของบริษัทต้นต้นกำเนิดของต่างชาตินะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็
อือฮึ
ค่ะ
อดทนทำตั้งแต่ ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้ที่จะทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ ก็ สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณ สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีค่ะผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีอะไรบ้างคะของ
ค่ะ
ProAct มีสายผลิตภัณฑ์อยู่หลายหลายหลายสายใช่ไหมคะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของระบบกันซึมทั้งหมดนะคะ จะเป็นกันซึมตั้งแต่ระบบใต้ดิน
อืม
กันซึมห้องน้ำ
อืม
กันซึมผนัง กันซึมหลังคานะคะจนถึงกันซึมสระว่ายน้ำนะคะคือกันซึมบ่อบำบัดน้ำเสียหรือบ่อน้ำดีต่างๆ
อืม ค่ะ
คือครบทั้งระบบสำหรับตึกตึกหนึ่ง
ค่ะ ตึกตึกหนึ่งค่ะ
นะคะแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่สองจะเป็นระบบกันความร้อนนะคะก็จะมี
ค่ะ ฉนวนกันความร้อนอ่า
ฉนวนกันความร้อน ก็จะมีชนิดเป็นแบบพ่นโฟมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กับชนิดที่เป็นโฟมที่เป็นแผ่นสำเร็จ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับพื้น
ค่ะ
raised floor สำหรับห้องคอมพิวเตอร์ห้อง control room ที่
อ่า
ต้องการยกระดับพื้นขึ้นมาแล้วร้อยสายไฟอยู่ข้างใต้
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันรกให้มันดู
เพื่อความเรียบร้อย
อือฮึ
สะอาดตาก็คือเอาสายไฟทั้งหมดไว้ใต้พื้นค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกห้อง control room ห้องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่จะมีงานระบบสตู
ค่ะ
ค่ะสตูดิโอทีวีวิทยุ
ดิโออะไรเงี้ยก็ใช้
อะคูสติกบอร์ดอะไร
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ประมาณ
ค่ะมีสามแล้วมีกันซึมมีกันความร้อนแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ ความร้อน
raised floor ที่เป็นยกนะคะ
raised floor ค่ะแล้วก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจ
มีอีกไหมคะ
flooring นะคะ
อ่า
อืม
flooring ก็จะเป็นพวกระบบ epoxy พื้น epoxy พื้น polyurethane
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าพวกเอ่อ liquid floor hardener อะไรต่างๆ
ค่ะ อัน
อืม
นะคะ
นี้เป็นพื้นสำหรับธุรกิจประมาณไหนคะ
คือเดิมทีเนี่ยโรงงานจะใช้เยอะแต่หลังๆใน
โรงงานหรือเปล่าอ๋อค่ะ
epoxy เนี่ยสำนักงานเริ่มเอามาใช้กันอย่างพื้นที่
ค่ะพื้นนี้ใช่ไหม
ที่
ค่ะ
คะ
ที่เห็นกันอยู่เนี่ยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มีความเงางามแล้วก็สวยแล้วก็ไร้รอยต่อ
ค่ะไร้รอยต่อทนทาน
อืม
ใช่ค่ะทนทานด้วยค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าโรงงานใช้กันมา
ทำความสะอาดง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ
อืมอืม
อืม
ค่ะ ก็
ค่ะ
ค่ะ
มีฝ้าเพดานมีด้วยไหมคะ
แล้วก็จะมีฝ้าอะคูสติกฝ้าธรรมดาเราจะไม่ได้ขาย
อ่า
แต่เราต้องฝากขาย
ค่ะ
อืม
ฝ้าเก็บเสียง
ค่ะ ค่ะ
คือสินค้าของเราจะต้อง
ค่ะ
differentiate
อืม
นะคะถือว่า
อืม
เป็นฝ้าสำหรับเก็บเสียงก็เหมาะกับพวกสตูดิโอที่ต้องเอ่อมีการใช้เสียงบันทึกเสียงสตูดิโอผลิตพวก
ต้อง ใช่ค่ะ
รายการโทรทัศน์วิทยุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าห้องประชุม
ห้องประชุม
โรงแรมที่ต้องการเก็บเสียงค่ะ
โรงแรมสำนักงาน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็สรุปว่ามีทั้งหมดห้าลายด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะทีนี้กลุ่มลูกค้าล่ะคะเป็นพวกใดบ้างคะคุณคุณสมานส
ค่ะ
กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยถ้าเป็น
นัน
end user เลยเนี่ยจะเป็นพวกมหาวิทยาลัยอย่างจุฬา
ค่ะ
มหิดล
อืม
ธรรมศาสตร์เนี่ยใช้เราเกือบทุกตึกเลยนะคะ
สำหรับเป็นห้องเรียนแล้วก็ห้องปฏิบัติการอ๋อค่ะ
เอาตึกสำนักงานเลยค่ะทั้งเกือบเกือบหลายตึกเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็แต่กลุ่มที่ซื้อเราจริงๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้รับเหมาพวกชิโนไทย
ค่ะ
อิตาเลียนไทย ชอกันช่าง
อืม
ทิศทาพวกเซ็นทรัลนี่ก็ใช้เราหลายหลายที่หลายสาขาเลยนะ
อืม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้พูดว่าวัสดุคือซื้อมาขายไปคือมีการนำเข้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ทีนี้เราก็ต้องมีมาตรฐานในการเลือกสรรสินค้านำเข้ามาใช่ไหมคะเพื่อให้คงมาตรฐานคุณภาพของบริษัท
ใช่ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
คุณมนัสนันมีมาตรมาตรฐานอะไรคะในการสั่งเข้าสินค้าของบริษัทนะคะ
คือก่อนอื่นมนัสนันขอพูดเกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์ก่อนนิด
ค่ะ
อ่าค่ะ
นึงนะคะ
ได้ค่ะ
คือกลยุทธ์ที่มนัสนันเรียนและนำไปใช้นะคะ ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยกลยุทธ์ทางด้านการตลาดเนี่ยหนึ่งต้อง
ค่ะ
cost leadership
อ่า
ต้อง competitive competitive advantage คือต้องมี
อืม
บางอย่างที่เหนือกว่าคู่แข่งนะคะ ในเรื่องของ
อืม
cost leadership เนี่ย เราจะต้อง นำกว่าคนอื่น แล้วก็ differentiate ที่เราจะเน้นในเรื่องของตรงนี้มาตลอดทำให้นำมาสู่ในการคัดเลือก
ค่ะ อืม
สินค้าที่เราจะมาใช้ด้วย เช่น สินค้าของเราต้องแตกต่างจากคนอื่นถูกไหมคะเช่น
ค่ะ
สินค้าของเราประหยัดกว่าคนอื่นไม่ใช่ราคาประหยัดนะคะ
อืม
ประหยัดในแง่การใช้สอย ประหยัดในแง่ของประหยัดพลังงาน
อา
ประหยัดในแง่
ประหยัด
การ
ของ
พลังงาน
ลงทุน
การคงทนถาวรนะคะก็จะเน้นในเรื่องการดูแลรักษานะ
ค่ะ การดูแลรักษาค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญของเราเป็นบริษัทที่ดำเนินการโดยคนไทย เพราะฉะนั้นราคาไม่แพงมากแต่ได้สินค้าคุณภาพเกรด
อืม ค่ะ
A ไป
ค่ะ
นะคะนี่จะเป็นมามาส่งผลถึงการมาตรฐานของการคัดเลือกสินค้าด้วยนะคะซึ่งเรา
อืม
อ๋อ
อือฮึ
ใช้เป็นกลยุทธ์ของเราจนถึงปัจจุบัน
อื
เลยอะ
ค่ะ
ม ๆค่ะ
และนี่ก็คือกลยุทธ์ที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ทราบมาว่าก่อนหน้าที่ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยคือคุณมนัสนันเริ่มต้นจากการซื้อขายวัสดุก่อสร้างและปัจจุบันนี้คือขยายลายไปถึงวัสดุเคมีภัณฑ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเหตุผลหรือแรงบันดาลใจอะไรคะในการที่พัฒนาหรือขยายธุรกิจมาเป็นวัสดุเคมีภัณฑ์นะคะ
อย่างที่ตะกี้มนัสนันชี้แจงไปว่า
ค่ะ
เราต้อง cost leadership
ค่ะ
อืม
ไม่งั้นคู่แข่งจะตามเราทัน เราต้องคอยล้ำหน้าแล้วเดินก้าวล้ำหน้ากว่าคู่แข่งเสมอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นทำให้มนัสนันตัดสินใจคิด
อืม
ที่จะคุยกับทางซัพพลายเออร์ที่เรานำเข้ามาคือบริษัทฮิตชินส์ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันดูเหมือนยักษ์ใหญ่มากเลย มันดูเหมือนแบบเราไปขอเขาเป็นโรงงานเนี่ยมันดูมันจะยากแต่เรากล้าคิดแล้วก็กล้าทำ
อืม
ก็เลยตัดสินใจขอเลย ขอว่าขอเราเป็น manufacturing ได้ไหมคะ ที่เมืองไทยหรือใน
อืม
ค่ะ
อาเซียนในเขตห้า ห้าประเทศแถวแถวบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ได้แต่หลังจากนั้นเราก็มีการ feasibility test กันว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ศึกษากันแล้วก็ขยายลายมาจนจนเป็นผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ก่อสร้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลิตที่นี่เมืองไทยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ คือการที่เราจะเติบโตเนี่ยเราสามารถเติบโตได้สองแบบ การเติบโตแบบก้าวหน้ากับการเติบโตแบบ backward ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็สามารถเติบโตแบบ backward เพื่อจะเติบโตแบบก้าวหน้าได้เหมือนกัน
อาค่ะ คือย้อนกลับไปเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ซึ่งจะทำให้เราก้าวหน้าในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ยังคง cost leadership แล้วก็ differentiate ด้วย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึง cost leadership ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ แต่เชื่อว่า ProAct ต้องมีมากกว่า cost leadership ก็เลยอยากจะแอบถามความลับของการทำกลยุทธ์ business เนี่ยให้ประสบความสำเร็จของบริษัทว่านอกจาก cost leadership แล้วมีกลยุทธ์อื่นๆอะไรอีกไหมคะ
คือกลยุทธ์ที่สำคัญของเราอีกอันนึงเลยนะคะ คือเราสร้างแบรนด์ของเรา
ค่ะ
ค่ะอืม
เองนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นคล้ายๆหลักการดีกว่า หลักการในการที่เราจะคิดพัฒนาการของบริษัทเราที่ตะกี้กล่าวไปนะคะ
ค่ะ
แต่กลยุทธ์ที่แท้จริงคือการสร้างแบรนด์
ค่ะ
นะคะ
อืม
คือกลยุทธ์ที่เราเอามาสร้างแบรนด์เนี่ยคือเราสร้างแบรนด์ของเราเองนะคะ แรกๆเราอาจจะเหนื่อยในการที่เราจะสร้างเพราะว่าคนไม่รู้จักเรา
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะแต่ถ้าเราทำสะสมสะสมไปหลายๆปีหลายๆปีถูกการมีการตอกย้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะยืนหยัดและในภาวะเศรษฐกิจที่ช่วงสักสองสามปีก่อนเนี่ยก่อสร้างจะซบเซามากแต่
ค่ะ
ค่ะใช่
เรายังยืนอยู่ได้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเรามีแบรนด์ของเราเอง
ค่ะ
ค่ะ
เราติดสเปคโครงการสำคัญสำคัญมากมายโดยเฉพาะอย่างตอนนี้เราก็ติดสเปคโครงการรัฐสภาใหม่ที่กำลังจะสร้าง
อืมที่กำลังจะสร้างขึ้น
นะเป็นอันดับหนึ่งเป็น list vendor list อันดับหนึ่งเลยนะคะตรงเนี้ยมันทำให้ชื่อของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของผู้รับเหมาชิโนไทยอิตาเลียนไทยเขาต้องรู้จักเรา
โอเค
ค่ะ
ถูกไหมคะแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่มีการสร้างแบรนด์อะไรเลยเนี่ยเขาไม่รู้จักเราเวลาเราจะไปขายของเนี่ยเราขายของเราพูดยากมากเลย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ
แล้วมีเทคนิคอะไรบ้างในการสร้างแบรนด์ของ ProAct คะ
ก็เทคนิคในการสร้างแบรนด์ของ Pro โปรแอคเรานะคะคือเราค่อนข้างที่จะสร้างทุกสินค้าของเรานิดนึงเราจะมีความแตกต่างจากคนอื่นเขานิดนึงนิดนึงนิดนึงตลอดแล้วเราก็ใช้เทคนิคนี้ในการที่จะนำเสนอให้กับสถาปนิกหรือว่าโครงการต่าง
อือหือ
อืม
ๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
backup เราค่อนข้างดีก็คือบริษัทฮิตชินเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์ก่อสร้างเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ธุรกิจก่อสร้างนี่ถือเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เจออุปสรรคความท้าทายอะไรบ้างไหมคะในการลงมาลุยงานธุรกิจด้านนี้
ก็อุปสรรคที่สำคัญเลยนะคะก็คือว่าคู่แข่งจะตามตลอด
อืม
เราจะต้องคิดแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาห้ามหยุดอยู่กับที่เราจะต้องมี product ใหม่ออกมาตลอดแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีหลายกลุ่มสายผลิตภัณฑ์คือการที่เรามีกลุ่มสายผลิตภัณฑ์หลากหลายเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเราไปคุยกับผู้รับเหมาหนึ่งเจ้าเนี่ยเราสามารถคุยเป็นแพ็กเกจสำหรับโครงการได้เลย
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะไม่ได้คุยสายเดียวเอาแพ็กเกจไปโชว์เลย
เพื่อ ไม่ใช่คุยสายเดียวเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองในการที่จะ negotiation กับทางผู้รับเหมาบริษัท
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่ๆนะคะ
เมื่อพูดอย่างนี้แล้วนะคะทำให้อยากรู้แล้วค่ะว่า ในมุมมองของคุณมนัสนันนะคะโอกาสของการทำธุรกิจ
ค่ะ
วัสดุก่อสร้างและวัสดุเคมีภัณฑ์นะคะในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะโดยเฉพาะจะเปิดตลาด เอ อี ซี แล้วด้วยและในที่สำคัญแล้วคือช่วงนี้หลังจากน้ำท่วมใหญ่หลายๆคนก็หันมาสร้างบ้านใหม่หรือว่าซ่อมแซมบ้านของตัวเองนะคะเราโปรแอคเราวางแผนอย่างไรคะ
ค่ะ
เห็นโอกาสในการทำธุรกิจตรงนี้อีกใช่
คือ ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เรากำลังเน้นในเรื่องของส่วนของ
ค่ะ
Green Building นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานในเรื่องของเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
คือตอนนี้เราเน้นผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะตอนนี้มากกว่าครึ่งที่ได้
อืม
Green Building แล้ว
ค่ะ
ได้ Green Label จากสิงคโปร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเทรนด์ในอนาคตเนี่ยมนัสนันคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ คือเหมือนกับผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้มากขึ้นผู้บริโภคเนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกรดดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของมนัสนันเองเนี่ยมนัสนันจะไม่ทำลงไปตลาดล่างเพื่อ
อืม
ค่ะ
อืม
ขาย mass แต่จะขาย
ค่ะ
niche market
ค่ะ
ทำพรีเมียม
นะคะ ทำของพรีเมียมออกมาขายจะไม่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทำสินค้าคุณภาพดีๆออกมาขายในราคาที่ ไม่แพงมากนัก หรือบางบางสินค้าบางตัวเนี่ยบางตัวนะคะเราสั่งโรงงานเดียวกับบริษัทใหญ่ๆสั่งเลยด้วยซ้ำไป
อืมค่ะ
แต่เราเป็นแบรนด์ของเราเอง ซึ่งราคาอีกราคาหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
เพื่อผู้บริโภคได้ของที่ราคาคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม
ค่ะ เมื่อกี้จับได้คำหนึ่งว่าเป็นของเกรดเดียวกับมาตรฐานต่างประเทศ
นะคะ
แต่เอามาขายในแบรนด์ของเรา ใช่ไหมคะอันนี้มีเทคนิคยังไงในการได้มาซึ่งของของเขาเอามาแบรนด์ของเราเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะคือความ active pro act นี่มาจากคำว่า
อื ม
proactive คือความ
อ่า active ของเรา
active ของเราที่ซัพพลายเออร์เขาเห็นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนเอาจริง
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนจริงจังคือทำอะไรเนี่ยหลักการของมนัสนันคือต้องทำจริงจังต้องเอาจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเห็นถึงความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
active ของเราว่าเขาฝากสินค้าไว้กับเราแล้วเราสามารถทำตัวเลขให้เขาได้หรือเราทำผลประโยชน์ให้เขาได้เพราะฉะนั้นการการที่เราต่อรองทางบริษัททิชชินขอเป็น manufacturing ก็เหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
เขาเห็นว่าเราเอาจริงเราไม่ได้ทำเล่นๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะจากการที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่เรียนท่านอาจารย์ไปทั้งสองท่านว่า
ค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นความเอาจริงของเราแล้วเขาก็เชื่อว่าเรายังคงเอาจริงต่อไป
อืมจนถึงวันนี้นะคะ
ค่ะ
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 จากความเอาจริงอันนี้ค่ะทำให้ได้ได้ทราบมาว่าได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของรางวัลมีการรับรองรางวัลคุณภาพของบริษัทนี้ไม่ทราบว่าผลงานที่ภูมิใจของคุณมนัสนันและของบริษัท
รับรองคุณภาพ
โปรแอค มาร์เก็ตติ้ง กรุ๊ป จำกัดมีอะไรบ้างคะ
คือเราเป็นบริษัทยังเป็นบริษัทที่ยังถือว่าเป็นบริษัทที่ยังเล็กอยู่แต่เราได้มาตรฐาน
ค่ะ
ไอ เอส โอ เก้าพัน
อ๋อ
เวอร์ชันสองพันแปด
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากพนักงานในบริษัทด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นบริษัทแรกในประเทศไทยที่เป็นบริษัทระบบกันซึมกับพื้นยกระดับ raised floor เนี่ยที่ได้รับรางวัลได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ รับรองด้วยอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เป็นเจ้าแรกเลยในเมืองไทย
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ได้ยินชื่อรางวัลมากมายนะคะ ทำให้อยากเห็นแล้วสิคะว่าวัสดุก่อสร้างเคมีภัณฑ์ต่างๆของ ProAct เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอยากจะรบกวนให้คุณมนัสนันท์พาเราไปเยี่ยมชมโรงงานได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะอาจารย์
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบริษัท โปรแอค มาร์เก็ตติ้ง กรุ๊ป จำกัดพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าโรงงานของบริษัท ProAct นะคะ เดี๋ยวต้องรบกวนให้คุณมนัสนันท์พาเยี่ยมชมโรงงานสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์ทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องแลบกันนะคะ เครื่องนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้เครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นแบบเทสเล็กๆอะค่ะ
ปั่น อ๋อ
เหมือนกับย่อมาจากอันใหญ่อะค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการเทสสีคุณภาพของสีอย่างนี้ก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องวัด viscosity ค่ะวัดความหนืดของสี
คือวัด
อืม
ปุ๊บมันก็จะปั่นปื๊ดของมันเองแล้วมันก็จะมีค่าขึ้นว่าดิจิตอลออกมาว่าความหนืดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
แล้วสีก็จะขึ้นมา
มันก็จะผ่านเกณฑ์ ซี โอ เอ คือ Certificate of Analysis
ค่ะ
ที่เราต้องทำตามมาตรฐานของทางเมืองนอกอะค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เราต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำห้องแลบไหมคะ
มีค่ะ
ซึ่งจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
เป็น Chemist Engineer ค่ะ
อืม
ส่วนตู้อบตัวนี้ก็จะ test ค่าในเรื่องของ solid content สมมติว่าวัสดุเป็นน้ำแล้วกลายเป็นของแข็ง เช่นกลายเป็นสีเนี่ยกลายเป็นแห้งเนี่ย น้ำระเหยออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ เช่น จะต้องไม่เกินน้ำระเหยออกไปอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามามากกว่านั้นแสดงว่าสีของเรามีน้ำผสมเยอะถูกปะมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่า solid content ออกมาจากเครื่องตู้อบเนี่ยค่ะ
อันนี้คือที่ไหนคะนี่อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นตัวผลิตค่ะ
สีใช่ไหมคะเป็นกระบวนการผลิตสีใช่ไหมคะ
นี่คือสี ใช่แต่ว่าจริงๆเราทำเราทำตัวถังใหญ่กว่านี้แต่นี้เราทำย่อมๆให้ดูเฉยๆ
ถังใหญ่ แต่อันนี้เป็น sample ให้ดู ค่ะ
ค่ะ
โอ้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เรามีรางวัลรับรองคุณภาพอะไรเอ่ยคะ
ใช่รางวัล
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งสองพันแปด
ไอเอสโอเก้าพันค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลรับรองคุณภาพนะคะ
ใช่
เห็นด้านหลังนี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ ProAct
ก็ไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยกมาบางส่วนนะคะ
ค่ะค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนำเสนอใช่ไหมคะนี่อันนี้คืออะไรคะคุณมนัส
ใช่ค่ะอันนี้เปรียบเทียบเป็นเหมือนผนังหรือหลังคา
ค่ะ
คอนกรีตนะคะ การรั่วซึมอันนี้คือไม่ได้ทากันซึมนะคะ อันนี้คือทา แล้วอันนี้เปรียบเหมือนฝนตกนะคะ
ค่ะ
แต่ข้างหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าฝั่งที่ไม่ได้ทาเนี่ยน้ำซึมมาเลย
อ่าค่ะ
แต่ฝั่งนี้ปกป้องตึกของท่านได้
ขณะนี้คือคืออะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็น
อันนี้คือ
อีพ็อกซี่พื้น แต่นี่เรามาทาจริงๆมันต้องทาบนพื้น ค่ะสามารถทำลายเป็นเหมือนหินอ่อนแกรนิตได้แต่แทนที่เราจะทำ
อ๋อค่ะ อืมอืมสวยมาก
บนพื้นเรามาทำบนแผ่นตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
อันนี้คือพื้นอีพ็อกซี่ที่ตะกี้นี้ที่พื้นที่ที่ที่สีส้มอะค่ะ
ค่ะอ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันง่ายมากเลย
ค่ะ
คือเราจะเอา A กับ B ใส่เทเข้าหากัน
อ่านี่เรากำลังจะสาธิตให้ดูวิธีการทำพื้นอีพ็อกซี่ใช่ไหมคะอันนี้เป็นน้ำยาที่ผสมแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ผสมแล้วเรียบร้อยค่ะ
และอันนี้คือสมมุติว่าเป็นเป็นปูนคอนกรีตธรรมดาเลยนะคะเทอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
พื้นสมมติเป็นคอนกรีต ใช่ค่ะ เทอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เทปึ๊บ
อ๋อ แล้วความหนาของระดับพื้นผิว
เราเราเราจะมีลูกคล้ายๆเป็นลูกกลิ้งเหมือนมีฟันปลาเหมือนเลื่อยอะค่ะ
ค่ะ
ปาดมันจะได้ความหนาตามฟันปลาค่ะสองมิลมิลนึง
ค่ะ อันนี้ก็ปาดเสร็จปาดให้หมดแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวก็เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เอ๋หนึ่งช้อน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราต้องการทำลวด
เอ๋รู้สึกจะไม่พอหรือเปล่าเอ๋
ลวดลายล่ะคะถ้าเราต้องการทำลวดลายด้วย
ถ้าทำลวดลายด้วยเดี๋ยวก็เราก็จะโรยลวดลายที่เป็นตัวเฟล็กอะค่ะ
เออถ้าอยากได้เป็นลายหินอ่อนเราก็โปรย
โอเค
โรยใช่
ลงไป
คือเราจะเทน้ำยาก่อนแล้วค่อยโปรย
แต่ว่า ใช่ค่ะ
ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะแค่เทน้ำยาลงไปเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะง่ายมากเลย
ต้องทิ้งไว้นานไหมคะกว่าจะแข็งตัว
กว่าจะแห้งเนี่ยประมาณ แห้งเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
แห้งจริงแปดชั่วโมงแต่ว่าถ้าคุณจะใช้ถ้าจะใช้นานจริงๆต้องสักยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ให้มันเซ็ตตัวค่ะ
อืมอันนี้พอโรยลายนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เทคนิคการโรยลายเนี่ยมันจะมีคือคุณต้องโรยสูงๆนะคะ
ค่ะ
ได
คือเราต้องโร้ยสูงๆเนี่ยค่ะให้มันกระจัดกระจายมั่วตัวอย่าโรยต่ำเนี่ยค่ะ
เป็นศิลปะ
เป็นเกล็ดอันนี้มันคืออะไรคะ
โพลิเมอร์ flake ค่ะเราสามารถโรยวิงวิง
มุกวิง
อุ้ยกากเพชร
โทษนะคะ
เอ
โอ้
พื้นวิง
อ
สวยงามค่ะ
ไม่ใช่แค่เครื่องสำอางเท่านั้นนะคะที่มีวิงวิงได้แต่ว่าวัสดุก่อสร้างเราก็สามารถทำแบบวิงวิงได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ อาจารย์ลองไหมคะ
ก็เสร็จแล้วรอให้มันเซ็ตตัว
รอแห้งก็เสร็จเลย
ค่ะแปดชั่วโมงหรือถ้าจะให้ดีต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราไปเยี่ยมชมโรงงานมานะคะตื่นตาตื่นใจมากมีวัสดุหลากหลายให้เราได้เห็นนะคะหันมามองหน้าคุณมนัสนันแล้วเนี่ยพบว่าอายุก็ยังไม่ได้เยอะมากแต่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เลยอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าไปผ่านประสบการณ์อะไรโชคโชนมาบ้างเพราะว่าได้ยินมาว่าเนี่ยตั้งต้นธุรกิจนี้ด้วยเงินเพียงแค่
สามพันบาท
สามพัน บาทแล้วมีวันนี้ได้อย่างไรเลยอยากจะขอฟังเรื่องราวหน่อยค่ะ
เอ่อต้องขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะว่าไม่ใช่ตั้งต้นธุรกิจด้วยเงิน สามพัน แต่ตั้งต้นชีวิตด้วยเงินสามพันบาท
ตั้งต้นชีวิตด้วยเงินสามพัน บาท
อืม
ค่ะคือว่า
อืม
คือได้เงินมาจากงานที่งานแม่แม่เสียนะคะแล้วก็มีคนที่มางานศพเนี่ย
อ๋อค่ะ
เอาเงินให้ สามพัน บาท
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ตอนนั้นยังไม่ได้จบปริญญาตรีนะคะก็ออกมาท่องยุทธจักรเลยเราคิดว่าเนี่ย
ค่ะ
เราจะออกมาท่องยุทธจักรแล้วเราจะได้เราไม่มีเบาะที่สำคัญแง่คิดอีกอันหนึ่งคือเราไม่มีเบาะนวมนิ่มๆลองเวลาล้ม
อืม ให้เรานอนอืมเวลาล้ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกก้าวที่เราย่างก้าวเนี่ย
ต้องระวัง
ต้องระวังและต้องตั้งใจ
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้คือ จากการเริ่มต้นเราก็ออกมาทำงานบริษัทเงินเดือน
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่อยๆสร้างตัวทีละเล็กทีละน้อยนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆโตทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็มีเงินเก็บ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานประจำเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเป็นผู้จัดการฝ่าย
อืม
Business Development Manager ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจนะคะแล้วก็สะสมเงินจนได้เงินทุนอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาท
อืม ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
นะคะ
จากเซลล์ธรรมดาไต่เต้าเป็นผู้จัดการจนมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจของ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
บริษัทตัวเอง ค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าตอนแรกคุณมนัสนันบอกว่ายังเรียนไม่จบปริญญาตรี
ยังเรียนไม่จบค่ะ
แต่ว่าการที่ได้ก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นเจ้าของบริษัทนี่คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ตอนนี้ก็ยังใฝ่เรียนไม่เลิกยังร้อนวิชาไม่เลิกใช่ไหมคะตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นด็อกเตอร์แล้วกำลังลงเรียน
ค่ะ
ปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแต่ทราบมาว่า เรียนตรีโทเนี่ยด้านการตลาดด้านบริหารแต่มาเลือกเรียนปริญญาเอกด้านนิเทศศาสตร์
ใช่ค่ะ
เลยสงสัยค่ะว่าทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศศาสตร์เป็นปริญญาเอกใบสุดท้ายคะ
ค่ะ ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเดินไปคณะบริหารค่ะอาจารย์
ค่ะ
แต่ว่าสะดุดหกล้มหน้าคณะนิเทศอะค่ะอาจารย์
อืม สะดุดหกล้มจริง
หกล้มเลยค่ะที่หน้านิเทศค่ะ
ๆไม่รู้ใครไปวางยากับดักไว้ล้มเลย
ก็เลย ใช่ค่ะสะดุดหกล้มปุ๊บโอ้คิดนอกกรอบเลยค่ะอาจารย์เกิดความ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คิดนอกกรอบเลยว่าทำไมเราไม่เรียนนิเทศล่ะคะ
อืม
ในเมื่อคุณรู้หลักการตลาดแล้วแต่คุณไม่รู้หลักการสื่อสาร
ใช่
อืม
ใช่แล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งของนิเทศศาสตร์ที่ธุรกิจบัณฑิตเป็น
ค่ะ
พี เอช ดี เป็นเป็นปรัชญาด้วย
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ปรัชญา
เป็นสิ่งที่มนัสนันชอบปรัชญาอยู่แล้วเพราะปรัชญา
ค่ะ
อืม
ทำให้เรา มีหลักการแล้วก็ทำให้เราให้วิธีกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เลยมาเรียนนิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วใช่ไหมคะสอบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดเล่มไปแล้ว
สอบไปเล่นไปแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะหัวข้ออะไรคะ
หัวข้อเกี่ยวกับการสื่อสารและการรับรู้แบรนด์ประเทศผ่านสินค้าวัฒนธรรมนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันต้องต้องต้องเรียนนิดนึงว่ายังไงต้องขอบคุณคณาจารย์ของคณะนิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะ
อืม
ค่ะ
ที่ให้ความรู้กับมนัสนันทำให้มนัสนันเนี่ยเปลี่ยนแง่คิดหลายอย่างแล้วก็เห็นอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทันตการด้วยนะคะว่ามีการทำ พี อาร์ ที่แบบน่าสนใจมากคือเห็นใน
ค่ะ
Facebook เห็นในการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยคือรู้สึกว่าเป็นไอดอลอยากจะเรียนแบบได้อย่างเงี้ยอยากทำได้แบบนี้บ้างตอน
ค่ะ
อืม
หลังจากจบแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้เราเราจบแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดฝีมือว่าหลังที่เราจบเนี่ยเราเอาเราเอาความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์หรือ
ค่ะ ค่ะ
การสื่อสารเพื่อสร้างแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
มาใช้ประโยชน์กับธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ เมื่อกี้พูดเรื่องไอดอลก็มั่นใจค่ะว่าคุณผู้ชมฟังอยู่เนี่ยก็เห็นคุณมนัสนันเป็นไอดอลแล้วล่ะค่ะทั้งในเชิงความสำเร็จด้านชีวิตส่วนตัวการเรียนแล้วก็ธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากข้อคิดแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมค่ะที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณมนัสนันสักนิดนึงค่ะ
ก็แรงบันดาลใจข้อคิดนะคะคืออยากให้ทุกคนเนี่ยยืนหยัด ต้องยืนหยัดดั่งขุนเขาคุณถึงจะสำเร็จถ้าคุณอยากจะเคลื่อนภูเขาคุณต้องยืนหยัดดั่งขุนเขาถึงถึงจะสำเร็จไม่ว่าอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อุปสรรคมันจะวนๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนเหมือนกันสักพักคุณก็จะเจอจนชินคุณจะจะมีความรู้สึกว่าโอ้อุปสรรคอ๋อเอาแก้อย่างนี้อุปสรรคอันนั้นแก้อย่างนั้นอุปสรรคเอางูนแก้อย่างงูนคุณจะเห็นมันจนชินแล้วชินกับมันอยู่กับมันจนชิน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณจะฝ่าฟันว่าอุปสรรคจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยแล้วคุณจะสามารถเคลื่อนภูเขาได้ค่ะ
ค่ะเป็นแง่คิดที่ให้แรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะวันนี้ช่วงพาดูกูรูธุรกิจต้องขอขอบคุณคุณมนัสนันอย่างมากนะคะที่ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะยืนหยัดดั่งขุนเขากระตือรือร้นและใฝ่รู้นะคะเป็นเทคนิคที่เราได้จากแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณมนัสนันท์ พจน์จิรานุกูลค่ะสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นใครนั้นอย่าลืมติดตามชมพาดูกูรูธุรกิจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับการสัมภาษณ์พิเศษ ดร.ธีรธร ธาราชัย ผู้อำนวยการสายงานวิจัยและพัฒนาธุรกิจ บมจ. Property Perfect ในช่วงกูรูขั้นเทพ